สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ มาถึงหน้าที่ที่ สี่ นะคะ ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตรา สามสิบเจ็ด ที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือคนที่องค์กรที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นมาใช้เพื่อการทำธุรกิจธุรกรรมต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบตัวนี้นะคะ หน้าที่ที่ สี่ ก็คือหน้าที่การแจ้งเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่ชักช้าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ และถ้ามันมีความเสี่ยงนะคะ มากถึงขั้นกระทบสิทธิเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เราไปเอาข้อมูลเข้ามาใช้เนี่ยเราต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะคะ พร้อมแนวทางการเยียวยาอ่ากฎหมายหลักๆจะเขียนไว้แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของหน้าที่ตัวนี้ค่ะมันมีอีกตัวหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงในการใช้ข้อมูล แต่ละกิจกรรมในการที่คุณเอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นของลูกค้าหรือของพนักงาน หรือของคนอื่นๆที่คุณจะต้องใช้ข้อมูลเขาก็ดีนะคะ คุณต้องประเมินความเสี่ยงว่ากิจกรรมนั้นข้อมูลชุดนั้นนะคะ ถ้ามันถูกละเมิดไปมีความเสี่ยงระดับไหนนะคะ หลักๆมันก็จะมีประมาณ สามถึงห้า ความเสี่ยงนะคะะขออนุญาตแยกเป็น สามละกันนะคะ ตามโมเดลของเอ่อ Risk Management นะคะอ่าหรือใครจะทำตามเรื่องของตัวของกฎหมายทาง จี ดี พี อาร์ ก็ได้ มันจะมีคำหนึ่งคือ ดี พี ไอ เอ Data Protection Impact Assessment ถ้าเป็นซีกอเมริกาจะเป็น พี ไอ เอ Privacy Impact Assessment นะคะอ่ะโมเดลมันเหมือนกันค่ะ มันคือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยง อันที่หนึ่งหลังจากประเมินได้แล้วนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ใช้ข้อมูลชุดนี้ถ้ามีปัญหาอะไร อันนี้อาจจะไม่มีความเสี่ยง ถ้ามันเกิดการละเมิดไปนะคะ หรืออีกกิจกรรมหนึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ และอีกกิจกรรมหนึ่งมันอาจถ้ามันหลุดรั่วไหลไปจำนวนปริมาณ หรือว่าข้อมูลชุดนั้นสำคัญมาก มันอาจจะมีความเสี่ยงมากนะคะ มันก็จะมีสามเลเวลที่คุณจะต้องรู้นะคะว่าถ้ามันเป็นประมาณนี้ประเมินแล้วนะคะ เอ่อไม่มีความเสี่ยงในการที่ข้อมูลจะถูกละเมิดนะคะ อันที่สองคือเสี่ยงนะคะ อันที่สามคือเสี่ยงมากนะคะ อันนี้เสี่ยงสูงเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้นะคะสามความเสี่ยง พอคุณรู้แล้วว่ามันมีความเสี่ยงประมาณนี้ ถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องแจ้งเหตุการละเมิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องไปดูเพิ่มเติมคือประกาศกฎหมายลำดับรองของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ออกมาวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มี หก หน้ากระดาษนะคะ คุณก็ไปอ่านเพิ่มเติมเอานะคะ เขาจะมีตั้งแต่คำนิยามเลยว่าความการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลมันคืออะไรนะคะ ส่วนใหญ่เลยมันก็คือละเมิดมาตรฐานการรักษาการคุ้มครองข้อมูลของเรานะคะ รักษามาตรฐานรักษาการคุ้มครองข้อมูลนะคะ อยู่ในหน้าที่ที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราทำมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลแล้ว ปรากฏว่ามันมีการละเมิดนะคะ ละเมิดความเป็นส่วนตัวคือถูกเปิดเผยออกไปโดยที่ไม่มีอำนาจโดยชอบนะคะ ละเมิดความถูกต้องของข้อมูล มีใครไปแก้ข้อมูล หรือมีการทำให้ข้อมูลชุดนั้นมันผิดเพี้ยนไปนะคะ ละเมิดความพร้อมใช้งานพอจะใช้และเปิดระบบไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มันมีสามละเมิดนะคะ ถ้ามันมีเข้าข่ายพวกนี้นะคะ คุณจะต้องไปประเมินแล้วเสร็จแล้วคุณก็ต้องดูเรื่องของความเสี่ยงต่อ คุณจำเป็นที่จะต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้ากิจกรรมที่ถูกละเมิดไปนั้น หรือข้อมูลชุดที่ถูกละเมิดไปนั้นมีความเสี่ยง และคุณจะต้องแจ้งทั้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูล และเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วย ถ้ามันมีความเสี่ยงสูงอ่ะอันเนี้ยคุณต้องแยกให้ได้นะคะอ่ะอีกทีนะ ถ้าคุณประเมินแล้วว่าข้อมูลที่ถูกละเมิดชุดนั้นนะคะ ไม่ได้มีความเสี่ยงมากนะคะพอไม่มีความเสี่ยงคุณก็แค่บันทึก record เอาไว้ แล้วก็หาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนะคะ ถ้ามีความเสี่ยงคุณต้องแจ้งสำนักงานภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับจากทราบเหตุ ถ้าเสี่ยงสูงนะคะ ชุดนั้นหายไปและกระทบสิทธิของเจ้าของข้อมูลแน่นอน คุณต้องแจ้งทั้งสำนักงานคณะกรรมการ และต้องแจ้งทั้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลบวกด้วยวิธีการเยียวยานะคะ เยียวยาไม่ใช่เจอจ่ายจบนะคะ มันคือต้องหาวิธีป้องกันให้เขาด้วยว่าทำยังไงไม่ให้เกิดซ้ำนะทำยังไงไม่ให้เกิดความเสียหายมากกว่านี้นะคะอ่ะทีนี้มันก็มี keyword อีกคำหนึ่งว่าแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับจากทราบเหตุเนี่ยแล้วถ้าแจ้งไม่ทันแล้วมันมีเหตุล่ะ กฎหมายก็เขียนติ่งเอาไว้ให้นิดนึงนะคะ เผื่อว่าขบวนการกว่าคุณจะประเมินความเสี่ยงกว่าคุณจะ สามารถระบุได้ว่าคุณจะกู้ไฟล์ยังไง คุณจะแก้ปัญหายังไง คุณจะระบุเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาได้นะคะ มันอาจจะเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ กฎหมายก็บอกว่าคุณสามารถที่จะ ขอเขาเรียกอะไรนะ แจ้งเหตุผลได้ว่าทำไมถึงแจ้งไม่ทันภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับจากทราบเหตุนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกิน สิบห้า วันนับจากทราบเหตุนะคะ สิบห้า วันนะวันนี้คือนับทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องนับด้วยนะคะ เพราะนั้นเวลาเหตุที่มันเกิดไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องของ Cyber Attack มันมักจะเกิดช่วงวันหยุดค่ะ เช่นวันศุกร์หรือช่วงก่อนวันสงกรานต์อะไรพวกนี้เวลานับนะต้องนับทุกวันด้วยนะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือนับไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และถ้าคุณต้องใช้เวลาในการกู้ข้อมูลหรือพยายามที่จะ recover ข้อมูลกลับมา ต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองไม่เกิน สิบห้า วัน